สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> พาลูกชายมาเลาะป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเลาะหาเห็ดนางรมเนาะมาเก็บเห็ดนางรมอีกตามเคยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อบัดนี้มาพอแล้วพ่อแม่พี่น้อง มามาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเก็บดีๆแล้วลูกค่อยๆเก็บเอามีดตัดเอา จ้ะเดี๋ยว
หลายแม่หลายแม่
หลายบ่อุ้ยให้แม่ถ่ายรูปก่อน
โอ้ยบ่ต้องใช้ดอกมีดน่ะ
ให้แม่ถ่ายรูปนะเอากระตาออกก่อนลูกหลานเอากระตาหมานเขาออกก่อน ถ่ายรูปก่อน คือเหมือแท้เนาะ
เปิดแฟลชได้บ่นะ
เปิดแฟลชได้บ่ เปิดแฟลชแนวใดลูกหล่ะ
เริ่มเปิดไฟฉายให้ดูก็ได้
เปิดไฟฉายให้แม่นะ มันมืดพ่อแม่พี่น้องเพื่อสิถ่ายรูปงามๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำนี่เห็นบ่ นี่กำลังออกกำลังอ่อนๆเลยจ้ะ พี่น้องเออ
ได้บ่นี่
นั่นแหละ ทางนี้ที่ละลูกซ่องมาเด้อนั่นแหละ งามกระดอ ถอยออกอีกจักหน่อยก็ได้ลูกประมาณนั้นแหละ โอเค เอาเก็บเลยบัดนี้บักหล่ะ
เนี่ย ไม่ต้องใช้มีดหรอก
โอ้
แค่อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วแต่แล้วสิใส่บ่ใส่ครับเรื่องของหนูแล้ว เป่าควันออกปากทวนๆเลยอุ้ยเก็บให้เบิดเด้อลูกหลาอ่อนๆงามๆเนาะ
เอาหมดเลย วันนี้ได้เมนูแล้ว
ได้เมนูหยังครับ
ปลาแซลมอน
เก็บดีๆ
ปลาแซลมอนอบเห็ดไม่ใช่
โอ้
อบปลาแซลมอนใส่เห็ด
งามคักพ่อแม่พี่น้องจ๋า งามงาม อู้ใส่แม่ให้แม่เบิ่งดู
สุดยอด
มาโอ้ พี่น้องจ๋านี่ สุดยอดเพิ่นว่า
คือเย็นมือแท้เนาะ
เย็นแล้วเนาะ
เห็ดมันเกิดซ่ามึงจ้ะมันเย็น
มันเย็น <laughs>
ก็ดีคือกันน่ะ
ซอยบักหลาเก็บก่อนพ่อแม่พี่น้องจ๋า
หลายเกินนะเนี่ยว่า
เก็บมันนะเก็บ
เบิ่ง
โอ้
เต็มตาเนาะว่า
มันเต็มแม่ พี่น้องมึงเป็นลืมๆอยู่หุ่นข้างในหุ่นอีกเนาะ เก็บลูกเก็บ มันถือฝนอ่ะ ลาเก็บ ว่ามันหน่อยโพดตัวนั้น
เอาให้หมดเนาะว่า
เอาก็เอา
นี่เอาบ่นี่
แล้วแต่
กินได้คือกันล่ะแม่
เอาก็เอา
เชื่อแฮ่งแซ่บแม่ คือถั่วเนี่ย
เก็บเอาไปเก็บเอาที่เพิ่นใหญ่ๆติล่ะ
ก็สิเก็บอยู่อย่าพึ่งติ
นั่นน่ะหล่นอันนึงเก็บนั่นแน่ลูกหล่ะ
เดี๋ยวนะ ขอนี่ก่อนได้บ่ อุ๊ยแข็งมากเลยนะนี่
เอามีดบ่ลูก
มันอ่อนๆอยู่เลยบ่ต้อง นี่ไง
น้องพลอยไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะเด้อเลยบ่ได้มาน้ำแม่น้ำอ้ายเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
โอ้ยมันงามเลยนี่
แบมาเบิ่งดู ไหนมา นี่ พ่อแม่พี่น้องเห็ดนางรมอ่อนๆงามๆ
ขอโทษขออภัยในแม่หนู ไปหมดแล้วไอ้ลึกอันนั้นนอนมันน่ะ นั่นน่ะ
<laughs> ลูบเบิดแล้วบ่
อุ๊ยหักหมดเลย
เก็บในเด้อที่เพิ่นหล่นๆน่ะ ทางใต้นั่นเอามือลูบเอานะ นั่นน่ะเห็นบ่ เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
โอ้โฮ
นั่นน่ะลูบมาเอาหนูปล่อยออกให้หยังเมื่อกี้ นั่นแหละเออนั่นน่ะเออ
ไม่มันเก็บ
แม่นนั่นน่ะเออ แม่น มันเป็นตอใหญ่โอ้สะโพก <laughs> นี่ เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนั้นก็ได้ลูกหล่ะ
ว่าเราเนี่ยแหละเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนั้นเอาอีกอันหนึ่งอันเห็นบ่นะ เออเก็บมาให้มันเบิด
มันก็หูหนูนี่เว้ย
หน่อยๆ
เบิ่งเนี่ย
เออ พูดน่ะอีกอันหนึ่งลูกหล่ะ
หนูเอาเด้อนี่
เอาโลดเอาโลดอันใดที่หนูว่าเก็บได้เอาโลดแซ่บๆอย่ากึง
มันเก็บได้บ่ได้
ใหม่ออกแค่นั้นล่ะ
เรียบร้อยแล้ว
นั่นน่ะอีกยังอีกทางพุ่นทางพุ่นน่ะเห็นบ่
นี่
เออนั่นน่ะเออ บ่ ยับไปอีกหน่อยนึง ได้มาเออได้แล้วโอเคไปเก็บฝั่งนั้นปะ เบิ่งบักหลาเก็บข้าวเดียวพี่น้อง
นี่มาเต็มเอาเหมือนกัน
อ๋อเล่มเอา ทางนี้มั้ง นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องงาม
แม่เอ้ย
ครับเดี๋ยวแม่เก็บเดี๋ยวไปเก็บฝั่งนั้นเนาะ
หนูอยากเก่งตรงนี้ออกอ่ะ
นี่บ่ได้เอาไว้จังซั่นล่ะลูกอย่าไปหากึ่งเพิ่นนะ
โอเค
เก็บฝั่งนั้นบ่ ไปเก็บฝั่งนั้นน้ำเพิ่นพี่น้อง ปาดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นตับๆอยู่นี่ เอาหนุนเก็บมาลูกหละ นี่เห็นบ่พี่น้องจ๋างามคักนี่ ว้าย
อันนี้
กำลังอ่อนๆเนาะว้ายพุ่นนะ พุ่นน่ะอุ๊ยมันปุ่มเป็นพวงอยู่น่ะนะ เก็บลูกหละเก็บ
เรื่องยังสี่อ่ะ
เออ <laughs> อ่อนๆอยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
อุ้ย
น้องบอลแล้วจัดจานแบบ โอ้ยโซ่แน่โซ่แน่ลูกหละว้าวพี่น้องเบิ่งเบิ่งอ่อนๆ
แม่พามาเล่นเฮ็ดตัวนี้
อ่อนๆพี่น้องจ๋า เก็บ นั่นน่ะเก็บมาให้มันเบิดลูกน้อยหลายก็อย่าเอาจงไว้ก็ได้
แม่มันจงมันจะ
ได้จงได้ลูกเอาแต่ใหญ่ๆเออ
หนูจับแล้วนะ
รุ่นนั้นเอาได้บ่เป็นหยังเออ
นี่
บ่ทางใต้พุ่นทางใต้เห็นบ่นั่นบ่ ทางนี้ทางนี้เออนั่นล่ะเอามา
จับแล้วนะแม่นะมันจะไม่พอเหรอ
นั่นน่ะช่องพุ่นอีกเห็นบ่ดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะเออนั่นน่ะเอามา นี่ เก็บมาลูกหล่ะ
ไปไป
บัดนี้มาเก็บทางนี้บัดนี้ งามคักพี่น้องเฮ้ยเบิ่งเป็นตับๆอยู่นะ เก็บเก็บลูกหลานเก็บ
แม่ดูนะคอยดูนะ
ครับ ใส่เบิ่งดู
ทำไม่ได้อะ
ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ เหียเห็นบ่พูดนะ โอ้ยเก็บขึ้นมาให้หมดเลยเด้อลูกเด้อ
มัน โอ้ยมันเหมือนเห็ดนะแม่มันเหมือน หอยนางรมแม่ดูดิ
เอากะเขาสั่งเขาสิเอิ้นเห็ดนางรมบ่ลูก
ตะกร้า แม่ก็ดูในตะกร้าเดี๋ยวมันเหมือนอะไรสักอย่าง
เออมันคือหอยเพิ่นว่า นี่
นี่
มันก็เห็ดนางรมเนาะ เอาพุ่นลูกเนี่ยนั่นอีกอันนึงลูกละทางพุ่น
นะครับ
ทางนั้นก็เออนั่นละ เออ แล้วก็เก็บมาเออเก็บมา <coughs> โอ้ยไอพี่น้องเอ้ยอากาศมันเย็นจ้ะ ลูบมาเออลูบมาลูก แพ้ก็อยากเก็บคือกันเด้อพี่น้องจ้ะ ขั้นแขว <laughs> เอาไว้ก่อนตัวหน่อย
นี่ล่ะ
เอาไว้ซะ
มาทำอะไร
แล้วแต่หนูโอ้นั่นนั่นนั่น เออนั่นล่ะ
นี่ว่ะ
นั่นแล้วก็เลื่อนไปอีกนิดนึงลูกล่ะ แม่ก็ขั้นแขวเลยนี่ <laughs> ขั้นแขวคักได้พี่น้องจ้ะ นี่ เห็นบ่ <laughs> นี่ เห็นบ่ลูก
อืม
เอาเก็บไปแล้วล่ะ
ฮะ
เก็บเออ เก็บมา
มันทำไม่ต้องทำงานเลยตัวใส่หม้อแล้วนึ่งได้เลยกินได้เลย
แล้วก็ได้แม่มีปลาหนึ่งกินติล่ะ
ปลาอะไร
ปลาทู
ไม่เอา
เดี๋ยวเอาปลาหยังปลาแซลมอน
ใช่
เอาติล่ะจัดการเลยลูก
แล้วซื้อบรอกโคลีมาด้วย
เออ จัดการ
มันฝรั่งหมดยัง
ยังอยู่มันฝรั่งก็ยังอยู่ลูกล่ะ
แม่
ฮะ
ตก
เว้ยยังไม่จะเฮ็ดเฮ็ดแม่ตก
แม่ทำตกเมื่อกี้
เก็บมาเก็บมาบอก
นั่นน่ะ
โอ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่ง
แม่เก็บได้ยัง
ให้แม่เก็บบ่
ใช่
ให้แม่เก็บน้ำแหน่ให้เราก็ได้ โอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน้ำบักหลาน้ำพุ่น พุ่นน่ะพี่น้องงามคัก
อุ้ยดูนี่
เนาะลูกเนาะ งามคักแบบว่าสุดยอดอีหลีเลย
หมดส่วนนี้มันงามไป ทุกรุ่นแต่มันบ่เกิดยังไงไฟฟ้าบ่ได้
ซองมึงดีๆนะเด้อลูกนะ นี่อีกนี่อีก นี่อีกพี่น้องจ๋า
เก็บ
นี่อีก มาไปให้แม่เก็บนะเด้อ
คุณน้ำ
เด้อใจเย็นๆเลยล่ะโอ๊ยนี่บักลาเอามีดหั่น
หั่นทำไม
เอ้ยไม่สั่งก็เก็บเลย บ่หั่น ก็เก็บเลย เอาหมวกแม่ออกจากอันนี้นะมันของเห็นบ่ โอ้ยดึงออกเลยบัดนี้ แม่ว่าให้เอาออกอันนี้ซื่อๆ
ฟังไก่ตีนแม่น้ำ
เออแม่หูอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าเห็ดบ่งามสิไปลักเก็บจังไดสิบ่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำอุ้ย เอาตามมาลูก
อันนี้เก็บไม่ได้เก็บแค่ได้ไหมนะ
ไว้ก่อนซะ นี่
นี่แม่
ครับ
นี่น้ำ
ถูกแล้ว
เนี่ย
ทางพูนฟังผลมันมีอีกอยู่ มาในเบิดได้ล่ะ
ข้างไหน
นี่ล่ะ นี่ มันสามารถสีท่านเบิด
เก็บเลยแม่ต้องเก็บมากแล้ว
ถาอยู่หันละ ถือกระตาถาแม่อยู่หันละลูก พาบักหลามาฟินอีกคือเก่า ฟินบ่พ่อแม่พี่น้อง ผู้บ่าวมาเก็บเห็ด พาผู้บ่าวมาเก็บเห็ด ใส่ละล่นไปใส่ละเมื่อกี้ ล่นไปใส่ที่แม่บ่เห็น โอ้ยนั่นๆ นี่จ้ะ นี่อีกจ้า เอาละเด้อพี่น้องได้พาพ่อแม่พี่น้องไต่ตะเกียงเก็บเห็ดเด้อบัดนี้
มันตะเกียงแฟตด้วย
ไต่แฟต <laughs> นี่บักหลาเอาตะกร้ามาให้แม่เด้อ
ตะกร้านู่น
เอาตะกร้าคู่ใจเรามา ตะกร้าหมานของเรา
อันนี้ป่ะ แต่ว่ามีใหญ่กว่านี้บ่
โอ้ยกำลังเก็บเห็ดอยู่ดีๆสามีโทรเขา แฟนแพทเราโทรเขามาจ้ะ ดอกน้อยๆจะมันหลายคักลูกหลา มีแต่ดอกน้อยๆจงไว้ได้
จงไว้เลยว่า มันหน่อยเกินไปนะ
มันหน่อยหน่อยคักสาระมองได้อีกลูกหลามาเบิ่งดู
มันก็บ่เห็นแม่กันที่นี่
ไปสิพาเก็บสิพาเมื่อละล่ะมัน
เมื่อรู้สึกของนั่นไหน
เออหูละล่ะลูกเอ้ย เป็นหลืมๆอยู่ ดอกน้อยๆเพิ่นนั่น น้อยคัก ตัวนี้เอาได้อยู่ จะละล่นลงไปใส่ละ <laughs> งามคัก มืดแล้วมืดแล้วลูกยับเข้ามาเตี้ยลูกละ เอาตะกร้ายับเข้ามาใกล้ๆแม่เร็ว
เสร็จแล้ว
สิผ้าเมื่อละ ดอก ดอกกำลังไปตะกินเลย นี่จ้ะ โอ้พี่อีกนี่นะ เห็นบ่พี่น้องจ๋าจะเก็บขึ้นมาให้เบิ่ง นี่ พอแห้งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่บักหลาเบิ่ง น้องบอลเห็นบ่ลูก เดี๋ยวแม่สิดึงขึ้นมาให้เบิ่งเด้อพุ้นน่ะพี่น้อง เนี่ย เบิดละไป งามคักพุ้นน่ะ นี่ โอ้ งามงาม เอาลูกละ ฮับแม่นะลูก อุ้ย สิเต็มกะต่าหน่อยอีกคือเก่าเนาะลูกเนาะ กะต่าหมานเฮานี่ โอ้ย นี่พี่น้อง เป็นหลึมๆ อยู่ เห็ดก็ได้ นี่ <laughs> เอากะต่ามาติละลูกละ เอากะต่าขึ้น ยับขึ้นมานำก้นแม่เร็ว ดอกน้อยๆ มันหลาย แม่ก็จะเลือกเอาหั่นแหละ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฝั่งน่ะ ว่ามีบ่เนาะ สิพาลูกเมือแล้ว กำลังสิพาลูกอวยหัวเมือนี่จ้ะ งามกะดอก เบิ่ง เบิ่ง พุ้น ผู้บ่าวไปแล้ว ผู้บ่าวนำหน้าแม่ไปแล้ว มันมืดแล้วจ้ะ ดีนะลูกมาเป็นหมู่ ถ้าลูกบ่มาเป็นหมู่นี่ว่าเป็นตาย้านค่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิไปอวดเห็ดอยู่เฮือนเด้อจ้ะเด้อ จ้า พ่อแม่พี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วเด้อ โอ้ย อันมืดพอดีมาฮอดเฮือนก็ได้ กว่าสิมาฮอดบ้าน กว่าสิพาลูกมาฮอดบ้าน นี่เห็ดที่เฮาเก็บมาเนาะ น้องบอลเพิ่นแบ่งไปหน่อยนึงแล้วจ้ะ เพิ่นไปอบใส่ปลาอันให้ลุงเพิ่นกินเนาะ นี่ มีแต่อ่อนๆ งามๆ นี่ น้องบอลลาวลูดเอามาเลย <laughs> แล้วหูดเอาเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ ดอกรุ่นนี้แซ่บคักเด้อพ่อแม่พี่น้อง มันนี่ มันก็บ่ได้น้อยจนเกินดอกจ้ะ มันกำลังพอดีกินนี่ล่ะ แซ่บๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เบิ่ง น้องบอลลาวมักคักละรุ่นนี้ เห็ดงามคักมื้อนี้ มีแต่เห็ดแบบว่าละอ่อนละอ่อนทั้งนั้นเลยเนาะ อวดเห็ดก่อนนี่จ้ะ งามแท้เลยนี่ นี่ ไป ไผก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันมืดละจ้ะ ก็สิเตรียมโตเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ อันไปเฮ็ดงานมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เหมือนเดิมจ้ะ หนาวเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยืนมาฮอดเฮือนละหนาวจ้ะ โอ้ย ออนซอนเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่ง น้องบอลลาวลูดเอาว่าซั่น เบิ่งเบิ่ง มีแต่ดอกงามๆ บางทีละ นี่ นี่ อันจุดแรกที่เก็บนี่จะแม่นงามคัก ขอนแหล่ มันก็มีขอนเดียวละ อีกขอนหนึ่งหน่อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ไป ชมความงามของเห็ดแล้วก็ไป เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายสู่ผู้สู่คนด้วยจ้ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ